โอ้โหเกมนี้กดเจอตี้อดีตกอเลียสยังไม่พอ ผมเอา flicker มาฟาร์มปลา แต่ว่าเกมนี้เนี่ยดูไปดูมาผมใช้ flicker ได้โคตรคุ้มอ่ะ จนจบเกมเนี่ยคนดูใน stream บอกว่าถ้าเอา punish มาเกมนี้เนี่ยยังไงก็แพ้ มาดูว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาจิมันเหมาะกับ flicker เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยถ้าไม่ flick ปาดเนี่ยมันปาดไม่ถึงจริงๆเว้ย แล้วหลายจังหวะเนี่ยผมก็จะไม่กล้าเล่นด้วยถ้าไม่มี flicker แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่าหาทำตามนะครับ ไม่ใช่ทุกเกมที่มันจะเล่นได้แบบนี้นะ ที่ผมหยิบทาจิมาเกมนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะตัด combo ฝั่งเขานะ ฝั่งเขามี carry เป็นสจวตครับ ยังไงทาจิเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เราเล่นแน่ ผมอ่านคอมเมนต์เพลินจนลืมดูนะ ในเกมจะเดือดแค่ไหนเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ และไปดูในเกมกันเลย
เรา
เอาทาจิมาให้พี่แป๊บนึงทาจิอยู่ไหนวะ ไม่งั้นมันเล่นว่ะพี่ว่ามันเล่นว่ะ เพราะว่าทาจิมันแก้สจวต
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึง
มันเล่นแน่แก๊กเบลดัมได้น้องอดูอินเหรออดูอินก็ได้ แต่ execute ไม่น่าดีนะพี่ว่าบางจังหวะมันต้องตีตามไปเกี่ยวอ่ะ ขอบคุณครับผม100 บาทกำลังต้องการกำลังใจเลย ต้องการกำลังใจเลยตอนเนี้ย ต้องการเลยต้องการมากๆ คนดูไม่ทันผมนะ คืออย่างที่ผมบอกน้องโรมมิ่งไปอ่ะ บางจังหวะมันต้อง flick เกี่ยวนะครับผม คือถ้าเราเอา punish มาเนี่ย เราอาจจะตามไม่ทันนะเราอาจจะฟาร์มช้าหน่อยใช่
เสียงคลื่นทะเล
แต่ว่าอย่าลืมว่าใน
เป็นดังบท
fight เราจะเก่ง อ่านเกมครับ
ย่อ
ต้องอ่านเกมนะ ผมว่า
จันสาดส่อง
บางอย่างที่ผมไม่ได้บอกอ่ะ คนดูก็ควรจะ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
รู้อยู่แล้วนะครับ
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ดูเลยให้พี่หน่อย เอาของโรมด้วย โทษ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 น้อง โทษน้อง โทษโทษ เกมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ลืมไปเฮียเซตเปล่าอีกไอดีนึงกูจะรู้อ่ะ
โลกของเกาะแห่งหมอก ย่า
ทำไมหรอ กูมี flick นะ กูมี flick นะ กูมี flick นะ
จันสาดส่อง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ดาบตัดคลื่น
คิดดีๆน้อง บอกแล้วกูมี flick ไง
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ผมอ่านไว้ตั้งแต่เกมที่แล้วอะ เนี่ย พอผมบอกคนดูก็ไม่เชื่อ ว่าผมคิดมา
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
ผมถามหน่อยว่า
จันสาดส่องเข้ามา
เอา punish มามันเล่นได้ไหม fight เนี้ย
An ally has been defeated.
คิดแค่นั้น
ฮ่า ย่าอยู่นิ่งๆ ย่า เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร
เก็บเยอะจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดังคลื่นกระทบหินผา
Shut down.
มันได้หรอถ้าไม่มี flicker อะช็อตเนี้ย คิวไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ คุกกี้แลนด์ช็อปเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากเกม ROV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกด้วย เติมง่ายผ่านทางเพจและไลน์คุกกี้แลนด์ช็อปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้
Your tower has been destroyed.
กลางแตกเลยเว้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
รวมตัวระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รีก่อนนะ ไม่ได้ก็ถอยน้อง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เอาเจ้งหน่อยเอาเจ้งหน่อยเว้ยเอาเจ้งหน่อยเว้ย
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า เฮ้ย ย่า ย่า ย่าเยี่ยม
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่ม
ใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์
Shut down. Your tower has been destroyed. Shut down.
ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated.
คลื่นพัดพา
An enemy has been defeated.
Dark น้อง เราต้องเอา Dark ให้ได้ อ๋อ วิ่งตีให้ครบ4ทิศทางครับผม
ทะลุวิญญาณของเจ้า
Onslaught.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คลื่นพัดพา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
โปรดคือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เนี่ยวิ่งเก็บแค่นี้เลยครับเนี่ยครบละครบ4ทิศละ
เยี่ยม
An enemy has been defeated.
จันทร์สาดส่อง
An ally has been defeated.
ดาบตัดคลื่น
ไอ้เหี้ยมันล้างปาดพี่ว่ะน้อง
ถอย
มันมีวิธีเก็บง่ายอยู่นะเนี่ยพี่จะบอกให้ตี2ทีนี้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill 2เคลื่อนที่ป่าแบบนี้เลยเห็นไหมครบทิศละ
เสียงคลื่นทะเล
skill 2มันใช้เก็บได้2 ทิศนะครับแบบทีเดียวเลย
เป็นดังบทเพลงของมังกร
หาเกี่ยวอะไรวะน้องเหี้ยสจวตมันเดินแหลมจังอะ
ศูนย์สลาย
An ally has been defeated.
เราท่าน
An ally has been defeated.
โปรดช่วยให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นด้วยเถิด ย่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วยโจมตี Dark Slayer
Legendary!
ขอให้ลมหายใจของมังกรไถ่วิญญาณที่หลงทางของเจ้า
Shut down!
พลัง flicker จริง มึงเจอพลัง flicker เป็นไง
ลูกวิญญาณของเจ้า
ถามหน่อยเอาพันดิตมันเล่นได้ไหม Legendary อ่ะเอามาก็ห่วงแต่ฟาร์มใครเล่นป่าแล้วโยนใส่ stream พี่นะพี่จะบอกว่ามึงเล่นแบบนี้มึงเอา flicker มาดีกว่า
มาแล้ว
เฮ้ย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 ใจเย็น carry ไม่อยู่ carry ไม่อยู่น้อง
An ally has been defeated.
carry ตายอีก
An ally has been defeated.
และสายลม
ซีดเลยซีดเลย
กำลังเครียด
ใจเย็นน้องอ่ะเรา
สาดส่อง
จำเรืองดูเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่อยู่เราก็อย่าเข้าไปให้มันเปิดไฟดิ
Destroyed.
มันเห็นพี่ตายมันเล่นอยู่แล้วน้องตัวพี่แก้มันเยอะเกมเนี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ยังไม่เสียดาบฟ้านะ เกี่ยวเล่นหน่อยน้องเกี่ยวเล่นหน่อยตรงนี้น่าเกี่ยวจัด วิเกี่ยวโดนสองสยองกึ๋ม
An enemy has been
โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้เจ้ หวานเจี๊ยบ
ข้าคือดาบและโล่
โจมตี Dark Slayer
แรงจังพี่ถ้าเราเอาผลิตมามันไม่แรงเว้ยเรื่องนี้พี่รู้อยู่แล้วนะครับผม
จะถูกคลื่น
โจมตี Dark Slayer
ถ้าคุณอยากให้มันแรงเนี่ยเอา flicker มานะ บางจังหวะมันไม่ถึงจริงๆไงถ้าเราเอาผลิตมา ต้องทำร่างสูงว่ะ ไปยากจัดอะ อย่าตีกูไอ้ลิงไอ้ลิงบ้าไอ้ลิงบ้าออกไป
An ally has been defeated.
เราไม่ไฟนะรอดูอินเกิดน้อง
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
รอดูอินเกิดไม่ไฟไม่ไฟเฮ้ยบีบมาได้ปะ
รวมตัว
พอเจ็บจัดอะ
รวมตัว
พอไล่พอนะไม่เล่นนะไล่มันพอไล่มันพอ สวยสวยก๊อตลี่สวยละโอ้ยได้บ้ามูหลาดทั้งล่างน้องอย่าให้มันรอดนะ ได้ฟอร์เราได้ก๊อตเลยน้อง
ข้าคือดาบและโล่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่น้องไปอยู่
ของเกาะแห่งหมอก
An enemy has been defeated.
เฮ้ยตรงกลางถอยน้องตรงกลางถอย โหไปทำอะไรกันมาวะน่ะ เลือดแต่ละคน พี่แค่ได้ก่อเกิดแล้วอะดิ ไม่อยากตุยตอนนี้ ไปอยู่ไปอยู่คาเฟ่ไม่เป็นไรน้อง
ดาบตัดคลื่น อยู่นิ่งๆ เฮ้ย ย่า
พี่ขอก่อเกิดก่อนได้ป่ะน้อง
คือเพลงสรรเสริญเกาะ
ถ้าเจอฟิกเกอร์เฮ้ยได้ฟิกได้ฟิกสวย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนดังคลื่นกระทบหินผา
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่เล่นเยอะไม่เล่นเยอะน้องไม่ไหวรีเลย พร้อมขึ้นบ้าน
Nice assist. รวมตัว
พี่หาเลือดแป๊บนึงคาเฟ่ระวังนะน้องอย่าตายนะตาย
ดาบตัดคลื่น
แต่จวนไม่มีฟิกนะถ้ายัดมันได้ก็ตายอ่ะ
An ally has been defeated.
ย่า ลุยแล้วนะ คลื่นพัดพา จงโหยหวน ย่า
พอพี่เสียกอเกิดวะน้อง ถอยได้ไหมถอยได้ไหม เหลือเคียวเหลือเคียว
รวมตัว
อุ้ยขอบคุณ100 บาทด้วยนะครับผม เยี่ยมันล้างผมวะ มันล้างปาดผมวะเฮ้ยถอยได้ปะถอยปะน้องถอยปะ พี่เหลือเคียวอยู่เฮ้ยสวยคาเฟ่สวย ไม่กล้าวาร์ปกลับเลยกูมันติดไปกี่รอบวะน่ะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
ย่า
An enemy has been defeated.
ถอย
Enemy ultimate.
เสียง
Enemy double kill.
เป็นดังบทเพลงของมังกร
อีกมาอยู่เว้ย
ดังคลื่นกระทบหินผา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
คลิปหมดคลิปหมด
An enemy has been defeated.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Ultimate.
โจมตี Abyssal Dragon
ย่า
ได้ก๊อตนะ
โจมตี Dark Slayer
หามันดีๆอ่ะหามันดีๆ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
อุ้ยพี่แลนติไม่ออกเฉยเลย
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก มาหยุดข้าสิ
Shut down.
อยู่นิ่งๆ
โจมตี Dark Slayer
พระวิญญาณของเจ้า
สวยครับผม
เยี่ย
กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลาง free wave ก่อนกลาง free wave ก่อน ทำล่างก่อนน้องทำล่างก่อน ทำล่างทำล่างทำล่าง เดี๋ยวพี่ไปทำเอง ไม่ทันแล้ว wave มันเข้าไปทางเดียวอะ
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยู่นิ่ง
An ally has been defeated.
ๆย่า จงโหยหวนดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รอก่อนรอก่อนน้องรอก่อนรอก่อน
An enemy has been defeated.
เรา
Bloodbath.
โปรดช่วยให้พวกเขา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Ace. Your team has destroyed a tower.
จงโหยหวน ย่า ดังคลื่นกระทบหิน
โอเยสสิวะ punish ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเว้ย ลืม punish
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น
เกือบล่วง ไม่แต่เอาแบบถ้าข้ามเรื่องลืม punish ไปนะทุกคนอันนี้แบบถ้าข้ามเรื่องลืม punish ไปนะผมใช้ flicker ได้คุ้มมากอะเกมเนี้ยคุ้มไหม อ่ะคนดูว่าผมใช้ flicker คุ้มไหมเชื่อผมใช้ flicker คุ้มจัดอะผมว่าเล่นไม่ได้เยอะเท่านี้นะก็อาจจะได้คุม object แต่ว่าช่วง late game อะไม่ได้เท่านี้แน่ๆนะครับเพราะว่าช่วง late game อะมันไม่ได้พึ่งของฟาร์มละอันนี้ต้องชมน้องด้วยนะตัดเอ็นดอร์ได้เอ็นดอร์เขาพลาดเยอะนะจริงๆถ้าแบบถ้าเอ็นดอร์เขาใจเย็นแล้วไม่ตายอ่ะผมก็จะไม่กล้าเอา object นะครับพอเอ็นดอร์มันตายผมก็มีโอกาส object ละมี punish อาจแพ้เหรอเอาจริงเอาจริงแอบอวยพี่ปะเนี่ยทาจิป่า flicker มีให้เห็นโอ้ยแต่ตัวมันฟาร์มไวนะเอาดีตัวมันฟาร์มไวอยู่นะฟาร์มไวอยู่มันต้องตัดอะดิใช่ไหมไม่ตัดนี่คือแบบเขาเล่นแน่ๆทาจิอะ comp เนี้ยแล้วมันแก้สจวตด้วย damage 170,000นะทุกคนเดี๋ยวหาว่าผมแบบว่าโอ้ยเฮ้ยเจอแต่ตี้อ่อนๆหรือเปล่าดูนะดูนะอดีต Immortal โอ้ เอ็นดอร์เม็ดแดงนะเว้ยอันดับ16ประเทศเฮ้ยเอาดีดอเรียเม็ดส้มอดีตกอเลียสลิเลียนาเม็ดส้มเดี๋ยวหาว่าโฟเยสแบบว่าเล่นแรงอ่อนๆไม่ใช่นะโฟเยสเจออดีตกอเจอเม็ดส้มทั้งตี้นะเอาว่า Meta ใหม่ ผมเปิด meta ใหม่ ทาจิไม่พึ่ง punish กูจะรู้อ่ะกูจะปาดเวอร์จัดอะเกมเมื่อกี้ แล้วผมตายพลาดตายตัวเดียว คนดู ผมพลาดตายแค่ตัวเดียว เฮ้ย อันนี้เวอร์จริง เกมนี้มีรางวัลไหมครับ มีรางวัลแบบ donate สักแบบ 20 บาท 30 บาท 60 บาท ค่ากาแฟอะไรอย่างงี้มีไหม?